สวัสดีค่ะกลัดนะคะก็วันนี้เนี่ยมาไลฟ์ แจ้งนะคะว่าก็อย่าลืมที่มีการยื่นภาษีนะคะพอคุณยื่นไปแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งที่เป็นภาษีบุคคลเนี่ยก็ต้องมีการทำชำระให้ทันภายในวันนี้นะคะก็ตัดบัตรเครดิตได้ดังนั้นในเรื่องของการชำระเงินเนี่ยนะคะถ้ารู้สึกว่าผู้เสียดายตังค์จังเลยต้องโอนเงินสดไปเนี่ยนะคะก็สามารถชำระผ่านระบบการตัดบัตรเครดิตได้การชำระผ่านบัตรเครดิตนี้เนี่ยนะคะ ข้อดีก็คือเรายังไม่ได้จ่ายเงินสด ข้อเสียก็คือไม่ได้แต้มแค่นั้นเองนะคะไม่มีการชาร์จค่าธรรมเนียมในการจ่ายผ่านบัตรเครดิตเรื่องนี้ต้องทราบกันนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยรีบดำเนินการเพราะกลัวว่าเดี๋ยวดึกแล้วมันจะยิ่งค้างยิ่งจะมัน error นะคะตอนนี้เนี่ยทั้งในส่วนของบุคคลนะคะ personal income tax ภาษีบุคคลทั้งหมดนะคะของว่าจบแล้วภาษีรายเดือนนะคะทั้งหมดยื่นเรียบร้อยนะคะและรวมถึงภาษีของ นิติบุคคลนะคะ corporate income tax ก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลของบริษัทต่างๆในเครือเนี่ยจบเรียบร้อยนั่นเองนะคะก็วันนี้เนี่ยอยากจะมาไล่เลียงให้ฟังประมาณนี้ว่าให้รีบจัดการท่านที่ยังไม่ยื่นยื่นให้เรียบร้อยนะคะข้อมูลบางอย่างขาดทำยังไงดีคะประกันยังตามไม่ได้นู่นนี่นู่นนั่น ถ้าถึงขั้นว่าจะต้องหาลดหย่อนและเอกสารไม่สมบูรณ์ก่อนว่าคุณยื่นไปก่อนดีกว่านะคะมันก็อาจจะเสียเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะในส่วนของไอ้ลดหย่อนที่เราไม่มีแต่ดีกว่าไม่เสียนะคะ นั่นไงโอ้ยตายละคือตอนนี้มีต้องระวังนะคะยิ่งเนี่ยเนี่ยโค้งสุดท้ายนะคะคืออาจารย์คะยื่นยี่สิบรอบนะคะค้างอยู่หน้าสุดท้ายค่ะทำยังไงดีคะอือ มันจะยังไม่สมบูรณ์จนกว่าจะผ่าน ผ่านรอบสุดท้ายและปรากฏออกมาให้ถึงกระบวนการการชำระเงินนะคะอย่างสำนักงานบัญชีเนี่ยพี่จะบอกว่ายื่นงบเราเรียกกันว่า e-filing หรือภงดห้าสิบเนี่ยต้องตื่นมายื่นตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเราหลีดหนักไปเลยยื่นทุกเครื่องเลยหนักสุดเนี่ยจนถึงบ่ายโมงเนี่ยมันยังดีกว่ายื่นบ่ายแล้วก็ยื่นดึกคืนนี้มันจะหน่วงมากนะคะเพราะคนยังเข้าไปแบบห่วงสุดท้ายพี่ดายื่นภาษียังพี่ดายื่นแล้วพี่ส้มยังไม่ยื่นเลยนะคะ พี่ส้มกลับบ้านไปยื่นอยู่จริง
ไปกี่โมง
อะไรนะไอ้บอก
ได้ถึงกี่โมง
จะไม่ได้สี่ทุ่มหรือว่าจ่ายเที่ยงคืนไม่รู้อะ ระบบการจ่ายเหมือนกับระบบการจ่ายตัดบัตรเครดิตไม่เกินสามทุ่มหรือสี่ทุ่มประมาณเนี้ย
ผ่อนได้
ผ่อนได้เอาพี่ดาผ่อนนะคะ
ไม่ผ่อนแล้ว
อ่าผู้จัดการเห็นไหมคะคุยกันเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า ในในทีมครัวนะคะน้องน้องบางคนที่เป็นบุคคลก็กลับรีบกลับบ้านไปยื่นสุดท้ายนะคะอ่าดังนั้นก็เลยจะบอกว่าการชำระตัดบัตรเครดิตได้นะคะข้อดีคือเรายังไม่ต้องจ่ายตังค์ทันทีข้อเสียคืออ่าเราไม่ได้แต้มนะดังนั้นก็ลองชั่งใจกันสักนิดหนึ่งอ่ะพี่ธัญรัตน์บอกว่าได้ถึงสี่ทุ่ม อ่าสี่ทุ่มนะคะค่อนข้างกังวลในในวันสุดท้ายนาทีสุดท้ายครัดเคยนะคะแบบโอ้โหมันค้างแบบจนเครียดอะค่ะแบบ
เราปวดยืนเนี่ย
ขวัญยื่นแล้ว บัตรเครดิต Wisdom เต็มนะคะ ยื่นภาษีสิ้นเดือนนี้เต็มนะคะ ต้องทะลุไปอีกบัตรหนึ่งนะคะ ภาษีทุกอย่างเลยเป็นล้านเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยของก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลายสิ่งก็ผ่านไปได้ด้วยดีในปีนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าที่เต็มที่กับการตรวจสอบนะคะ เพราะปีนี้เนี่ยผู้สอบบัญชีตรวจค่อนข้างลึกกว่าปกติมากนะคะ ก็ สำหรับลูกค้าในกลุ่มบัญชีอย่างง่ายนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ไว้วางใจแล้วก็ก้าวข้ามกันไป ในปีนี้นะคะ เดี๋ยวปี หกสี่ ที่จะปิดปี หกห้า เนี่ยเราต้องทำทุกอย่างมันสมบูรณ์เพื่อให้มันราบรื่นตอนปิดงบในปีหน้านั่นเองนะคะ สุดยอดมากๆสำหรับปีนี้บอกได้เลย งบการเงินนี่คือปรับแบบสุดๆไปเลยนะคะอ่ะไหนเราอ่านข้อความสักหน่อยนึงอ๋อแล้วก็กำลังจะบอกว่าหลายคนบอกว่ากรดคะเนี่ยพี่ว่าจะยื่นภาษีบุคคลไปก่อนส่วนแวตเข้าไปจดได้ไหมได้พี่ทำอะไรก่อนทำได้เลยเพราะว่าภาษีบุคคลถ้ามันหลุดจากวันนี้ต้องยื่นกระดาษแล้วถ้ายื่นกระดาษเนี่ยมันก็จะยุ่งไปอีกแบบนึงนึกออกไหมคะตอนนี้ถ้ายื่นกระดาษในภาษีเงินได้บุคคลพอดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งคุณเขียนกระดาษคุณฝากคนไปยื่นสรรพากรไม่รับนะ นึกออกไหมคะหลังๆนี่จะต้องมีการเอาบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะก็ฝากเอาไว้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์สำหรับโค้งสุดท้ายนี้นะคะเชื่อมั่นว่านักบัญชีทุกคนนอนหลับฝันดีอย่างแน่นอนสำหรับคืนนี้นะคะท่านที่ยื่นงบการเงินเรียบร้อยหมดทุกสิ่งอย่างนั่นเองนะคะวันนี้กวดก็กลับมาประชุมต่อที่ออฟฟิศอีกที่หนึ่งนะคะประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับไปพักแล้วสำหรับวันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังยื่นภาษีกันอยู่นั่นเองนะคะบ๊ายบายค่ะ